ซื้อหุ้นก่อนหรือหลังงบออกดี คลิปนี้เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเติ้ลครับ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ ในช่องลงทุนเปลี่ยนชีวิต วันนี้เราก็จะมาคุยถึงประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามานะครับว่า เอ๊โค้ชครับ เราควรที่จะซื้อหุ้นก่อนงบออกดี หรือว่ารอให้งบมันออกก่อน แล้วรอดูว่ามันดีหรือไม่ดีค่อยซื้อ แต่เอ๊ถ้าเกิดซื้อหลังงบออกเนี่ยมันจะซื้อช้าไปหรือเปล่า คลิปวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาชวนคุยในเรื่องนี้ครับประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ ผมขอแยกออกเป็นในรูปแบบแรกนั่นก็คือการที่เราซื้อหุ้นก่อนงบออก เรามาดูกันนะครับว่าข้อดีของการที่ซื้อหุ้นก่อนงบออกคืออะไร ข้อแรกนะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าหุ้นตัวนั้นงบออกมาดี แปลว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นไปถูกต้องไหมครับ ซึ่งในบางครั้งนะครับถ้าเป็นหุ้นที่มีขนาดเล็กเนี่ยมันมีโอกาสที่หุ้นเนี่ยอาจจะกระโดดขึ้นทีเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็เป็นได้นะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเก็งทิศทางของงบการเงินได้ แล้วซื้อก่อนที่งบจะออกได้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้ capital gain ตรงนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับผม แต่ในทางตรงกันข้ามนั่นก็คือถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนั้นงบออกมาผิดจากที่คาดการณ์หรืองบออกมาแย่หรือมิหนำซ้ำเนี่ยแย่ที่สุดเลยคือออกมาแล้วกลายเป็นขาดทุนเนี่ยคุณอาจจะต้องพบเจอกับการที่หุ้นตัวนั้นเนี่ยกระโดดลงได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับผม ดังนั้นเนี่ยการซื้อหุ้นก่อนงบออกเนี่ยสิ่งที่คุณต้องคำนึงถึงอย่างแรกเลยเนี่ยนั่นก็คือถ้าหากว่าคุณซื้อไปแล้วคุณรับได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าหุ้นเนี่ยมันกระโดดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอร์ตคุณขาดทุนเท่าไหร่ คุณต้องคิดตรงนี้ไว้ก่อนเลย กับอีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือโซนที่คุณซื้อเนี่ยมันเป็นโซนบนหรือเปล่า หรือมันเป็นโซนล่างถ้าเกิดว่ามันเป็นโซนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยโอกาสที่หุ้นจะไม่ดีแล้วกระโดดลงเนี่ยมันก็อาจจะน้อยกว่าโอกาสที่ถ้าเกิดว่าหุ้นเขาอยู่โซนบนแล้ว แล้วงบเขาออกมาแย่ แล้วเขาอาจจะกระโดดลงได้แรงแบบนั้นนะครับผมก็คือประเด็นที่เราจะต้องสังเกตแล้วเราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับในการที่ถ้าเราจะซื้อหุ้นก่อนที่งบจะออก ข้อต่อมานะครับสำหรับการซื้อหุ้นก่อนงบออกนะครับในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องเจอเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการที่เราจะไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งหรือเปล่าหมายความว่าบางครั้งนะครับหุ้นที่งบดีนะครับแต่อยู่ในโซนราคาที่อาจจะผ่านการเล่นมาแล้ว หรือพูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นหุ้นที่เรียกว่าหุ้นช้ำนะครับผมจะเรียกว่าหุ้นในลักษณะที่มีการปรับตัวขึ้นมามากๆเนี่ยเป็นหุ้นที่เคยทำราคาหรือเคยเล่นมาแล้ว แบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่ต่อให้งบการเงินของเขาจะออกมาดี แต่หุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบรับกับการที่เขาจะปรับตัวขึ้นไปก็ได้ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงเลยเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของโซนราคาว่าหุ้นตัวนี้เขาขึ้นมาแล้วหรือยัง หรือเขายังไม่เคยขึ้นเลย ประเด็นนี้นะครับคือประเด็นสำคัญสำหรับนักลงทุนที่เลือกลงทุนสายหุ้นเติบโตนะครับ การที่เราเล่นกับการเก็งงบการเงินอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องดูเรื่องของโซนราคาด้วย โซนราคานี้น่าเล่นไหมหรือโซนราคานี้เนี่ยน่ารอดูก่อน เรามาดูกันที่ประเด็นต่อมานั่นก็คือการซื้อหุ้นหลังงบออกนะครับ ข้อดีของการซื้อหุ้นหลังงบออกนะครับคืออะไร ข้อแรกนั่นก็คือ คุณไม่ต้องเสี่ยงกับการที่หุ้นออกมาแล้วผลประกอบการผิดคาด หรือพูดง่ายๆว่ามันทำให้คุณเนี่ยหลีกเลี่ยงการที่ซื้อไปเนี่ยแล้วพอประกาศงบปุ๊บหุ้นกระโดดลง ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับว่าคุณจะให้มันกระโดดลงแล้วรอมันเด้งขึ้นมาค่อย cut loss ออกไป หรือคุณควรจะขาย เอ ที โอ ไปเลย เหตุการณ์เหล่านี้สามารถที่จะเกิดได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ ทั้งนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากการ backtest และเกิดจากการที่ผมเนี่ยมีประสบการณ์ในการที่ทั้งถือหุ้นผ่านช่วงที่งบยังไม่ออก หรือว่าซื้อหุ้นหลังจากที่งบออกแล้ว การที่เราผ่านประสบการณ์หลายๆงบการเงินมานะครับทำให้เราเนี่ยพอที่จะมองเห็นหรือว่าพอที่จะคาดการณ์ได้ว่าเอ๊ะลักษณะหุ้นแบบไหนที่มันน่าซื้อรอ หรือว่าลักษณะหุ้นแบบไหนที่มันน่ารอให้มันประกาศงบก่อนค่อยซื้อ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะซื้อหุ้นหลังงบออกนะครับสิ่งที่คุณจะต้องสูญเสียไปเนี่ยนั่นก็คือถ้าหากว่าหุ้นตัวนั้นเขางบการเงินออกมาดี แล้วราคาเนี่ยเขากระโดดขึ้นเยอะๆ แน่นอนว่ากลายเป็นว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะได้หุ้นตัวนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องไปไล่ซื้อในราคาที่มันสูงขึ้นถูกต้องไหมล่ะครับ ดังนั้นเนี่ยการบริหารความเสี่ยงหรือการจัดการความเสี่ยงในเวลาที่หุ้นเขามีการกระโดดขึ้นมาแล้วเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องทำการจัดการให้ดีนะครับผม เพราะว่าการที่เราซื้อหุ้นที่กระโดดขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราต้องเจอเนี่ยนั่นก็คือการที่หุ้นเนี่ยมีโอกาสที่ขึ้นไปแล้วถูกแรงขายทดสอบทำให้ราคาหุ้นเนี่ยในวันนั้นเนี่ยเขาอาจจะเปิดบวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะกลายเป็นปิดกดเป็นแท่งแดงยาวลงมานะครับผมทำให้ถ้าหากว่าเราไปซื้อโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยวันนั้นเนี่ยอาจจะกลายเป็นว่าเราเข้าไปซื้อหุ้นตัวนั้นที่ยอดก็ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงหรือว่าการจัดการ Money Management ให้ดีนั่นเองนะครับผมข้อต่อมานะครับสำหรับในเรื่องของการซื้อหุ้นหลังจากงบออกแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนั่นก็คือคุณสามารถที่จะพิจารณาได้เลยว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นหรือจะลง พูดง่ายๆว่าคุณรอให้ตลาดเขาเฉลยไปเลยว่าเฮ้ยรูปแบบเนี้ยเขามีโอกาสที่จะขึ้นต่อ หรือว่าการที่เขาประกาศงบออกมาแบบเนี้ยตลาดเนี่ยไม่ชอบ ซึ่งถ้าหากว่าหุ้นที่ประกาศงบการเงินออกมาในทิศทางที่ดีแล้วราคาเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยถ้าหากว่าเรามองโดย common sense ง่ายๆเลยเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าคนในตลาดเนี่ยให้ความสนใจหรือให้น้ำหนักกับงบการเงินที่ออกมาในทิศทางที่เป็นบวกนั่นเอง ทั้งนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าการที่หุ้นเนี่ยเขาเลือกที่จะขึ้นหลังจากที่ประกาศงบการเงินออกมาแล้วเนี่ยจะขึ้นยาวๆแล้วไม่กลับลงมาเลย เราก็ต้องนำเรื่องของระบบเทรดเข้ามาจับด้วยนะครับผมระบบเทรดว่าเอ๊ะเรามีการซื้อขายยังไง เราจะตัดขาดทุนตรงไหน เราจะ run trend เราจะ take profit ยังไงเข้ามาประกอบด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่เห็นว่าหุ้นเขางบการเงินออกมาดี แล้วก็ซื้อไปหลับหูหลับตาซื้อนะครับมันลงก็ไม่ stop loss มันขึ้นก็ไม่รู้จะขายตรงไหน รอให้มันขึ้นแล้วก็กลับมาลงจนกลายเป็นสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นขาดทุนไอ้แบบนี้เนี่ยมันก็เรียกได้ว่าเสียแรงเปล่านะครับเพราะว่าเราอุตส่าห์ที่จะเลือกหุ้นที่มันมีกำไรเติบโตแล้วแต่ขายไม่เป็นคัดไม่เป็นไอ้แบบนี้เนี่ยก็ทำให้พอร์ตเนี่ยไม่โตนั่นเองนะครับผมสรุปแล้วนะครับเราควรซื้อหุ้นก่อนประกาศงบการเงินหรือหลังประกาศงบการเงินดีผมมีไอเดียอย่างนี้ให้กับทุกท่านนะครับผมว่าถ้าหากว่าเราซื้อหุ้นก่อนประกาศงบการเงินเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะถือข้ามผ่านช่วงประกาศงบไปเนี่ยผมแนะนำให้เราถือโดยที่เรามีกำไรอยู่ประมาณหนึ่งเช่นคุณอาจจะถือหุ้นตัวนี้แล้วบวกอยู่สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างแย่เนี่ยกรณีที่เลวร้ายเนี่ยคือหุ้นประกาศงบการเงินออกมาแล้วมันไม่ดีถูกต้องไหมฮะหุ้นอาจจะมีการกระโดดลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแย่สุดเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นกลับมาเท่าทุนหรือขาดทุนนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าหุ้นมันประกาศออกมาดีคุณก็มีโอกาสที่จะถือหุ้นตัวนั้นเนี่ยได้ยาวๆแบบสบายๆเลยนั่นเองแต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่มีหุ้นตัวนั้นอยู่นะครับผมแนะนำให้คุณรอให้งบการเงินเนี่ยมันประกาศออกมาซะก่อนแล้วคุณค่อยวางแผนค่อยเอาหน้าเทรดค่อยเอาระบบเทรดของคุณไปจับก็ได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าคุณชอบโค้ชเติ้ลหรือหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเทรดการลงทุนในหุ้นแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ